สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะฟรีทุกอย่างยกเว้นไวน์นะครับสอบถามเพิ่มเติมกด
ค่ะ
number 0เรามีรถไปส่งที่หาดกะตะด้วย 10 โมง 3 โมง แล้วก็ 6 โมง
I know where we can go. I know where we can go. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again.
เดี๋ยวเจอกันนะ
I know where we can go where the sunrise lasts forever.
Do we have to pay for those other
I want that.
พี่คะ พี่ ถ้าเกิดแบบอยากให้ใครไปดูของให้หน่อยอะไรเงี้ย จะจ้างหรือยังไงได้มั่งไหมอ่ะ
เอามาตั้งไว้แถวๆนี้ก็ได้เนี่ยตั้ง
อ๋อถ้างั้นเอาเสื่อมาปูตรงนี้แทนได้ไหม โอเค
ได้ครับยาวเลยครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ยามนะ เอ๊ะ <laughs> ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ I want bigger wave.
อ่ะสมา อ่ะ งำงำงำ
ผมให้ได้เต็มที่เลยนะ750
750หรอแต่มันใหญ่เนาะ
ครับผม ครับผม
อยากได้แบบลายประมาณนี้แต่เล็กลงมาหน่อยได้ ฝนตก
I know where we can go, and it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. I know where we can go when sunrise lasts forever. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Come get lost with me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 .
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost.
Bear all the bushes swallow me.
Okay.
<laughs> That.
What is that thing?
Oh, you little stuff. No.
I love to explore jungles and shit when I was a kid.
Because there is no jungle in Bangkok. My life is just like the mall.
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get
ยังไม่หยุดยังจะไปต่อ เหนื่อยมากเลยอ่ะ
Almost there.
What?
What?
You wanna go there?
Yeah.
<sighs>
Hiking girl.
Let's get drone. Nice. Ah,
Does it mean anything? Is it like good luck?
look at these rocks.
Good luck if you do the
Oh, it uses only one battery in time. Ooh.
Oh, drone.
มันไปได้ไกลแค่ไหนอะ น่าจะประมาณ2 กิโลเมตรอะค่ะ 2 กิโลเมตรเลยเหรอ
How do I turn that?
ใช่ เมื่อกี้ค่ะกำลังแล่นโดรนกันอยู่แล้วก็แบบขับกันมั่วๆซั่วๆแล้วแล่นโดรนเข้าไปติดในต้นไม้เป็นเหมือนแบบต้นปาล์มต้นนั้นอะต้นนั้นอะเฮ้ยแล้วมันสูงมากเลยอะแล้วมันเป็นต้นที่แบบโหปีนไม่ได้เลยนะแล้วติดอยู่แบบสูงตรง top เลยนะคือมองไม่เห็นเลยอะจนแบบต้องเอาก้อนหินปาปาปาแล้วจนแบบเห็นมันเห็นใบอยู่นิดนึงเห็นมันติดอยู่ข้างบนอะแล้วก็แบบโอ้ยเครียดกันมากว่าจะทำไงจะร้องไห้กันแล้วอะเพราะโดรนมันแพงมากประมาณแบบ50,000 60,000อะแล้วอยู่ก็มีป้าคนเดินเดินมาแล้วคิดดูนะเขาเดิน hiking เนี่ยแบบเดินปีนเขามาเขาก็เดิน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 ผ่านมาไอ้ตาก็แบบไม่รู้อะไรไอ้ตาก็ถามว่าป้าทำอะไรคะเขาบอกอ๋อเดินออกกำลังกายเดินปีนออกกำลังกายตาก็แบบงงมากเลยอะเขาอายุแบบ50แล้วอะเขาบอกเขาเดินออกกำลังกายตาก็อ๋อเหรอคะแล้วเขาก็เดินผ่านไปเดินผ่านไปจนสุดเสร็จเขาก็เดินผ่านมาอีกเขาก็ผ่านมาเขาถามทำอะไรกันบอกว่าเราก็บอกว่าเฮ้ยมีของติดอยู่บนต้นไม้ค่ะไม่รู้ทำไงดีมันติดสูงมากเลยอะไรเงี้ยเขาก็แบบมายืนดูยืนดูว่าเออทำไงดีอ่ะแค่จะโยนขึ้นโยนก้อนหินขึ้นไปก็ไม่ถึงมันสูงว่าแบบต้องปีนไหมต้นไม้มันแบบกิ่งมันไม่แข็งแรงอะค่ะกิ่งมันไม่หนาอะ แล้วมันแบบปีนยากมากแล้วตรงกิ่งก็มีแต่หนามเต็มไปหมดเลยนะแล้วกิ่งมันก็แบบแน่นมากเหมือนแบบไม่มีที่ให้ตัวเราปีนได้อะ เขาก็ยืนดูแล้วแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็แบบ เขาบอกว่า เดี๋ยวป้าปีนให้นะช่วยยกน่าจะปีนได้ เราก็แบบโฮ้ยปีนไม่ได้หรอกมันสูงมากใช่ไหมต่อให้ปีนอ่ะมันก็ปีนขึ้นแบบได้นิดเดียวอ่ะเพราะว่าโดรนมันติดอยู่ตรง top เลยอ่ะ เขาแบบโอ้ยได้ได้ได้ ป้าเนี่ยปีนต้นไม้มาทั้งชีวิต ปีนมาตั้งแต่สาวๆ พวกเราก็แบบโอ๊ยไม่ได้หรอกแล้วคือเขาดูแก่มากไง เขาแบบมีอายุแล้วอ่ะ เราก็แบบ เขาก็แบบอยากลองแบบไม่ลองไม่รู้ เราก็ดันตูดเขาขึ้นไปดันนะโอ้ยน่ากลัวมากเลยนะแบบ พอขาไปหยั่งตรงกิ่งต้นไม้มันก็แบบหักใช่ป่ะเราก็โอ้ยชิบหายแล้วสรุปปีนถึง ก็เอามือจับโดรนแล้วก็โยนลงมาได้ แล้วก็ค่อยๆปีนลงให้ตอนปีนลงหนักกว่าปีนขึ้นอีก แล้วเขาก็แบบพวกเราก็แบบดีใจมากเลยอะมีคนมาช่วยเพราะว่า มันเป็นที่ที่แบบไม่มีใครเขาเดินกันตรงเนี้ยเราก็แบบพิเรนเข้าไปเดินกัน แล้วเราก็แบบขอบคุณ พยายามจะให้เงินเขา1,000เขาก็แบบโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราก็พยายามยัดเยียดจะให้เขาแบบโอ้ยเขาต้องเหนื่อยมาช่วยเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าโอ๊ยไม่เอาไม่เอาแล้วป้าบอก โอ๊ยพ่อหลวงอ่ะ สอนให้เรารักกัน ป้าไม่เอาหรอกเงินป้าไม่ได้ทำเพื่อเงินพอดีเดินผ่านมาช่วยเฉยๆคิดถึงพ่อหลวงอยากให้เราแบบช่วยเหลือกันโอ้ยพวกเราแบบ ขอบคุณมากก็พยายามจะให้เขารับเงินนะเกรงใจมากเลยแต่เขาไม่เอาจริงๆอ่ะ แล้วเขาก็แบบเที่ยวให้สนุกนะ แล้วก็ไป โอ้ยตาย ไม่น่าเชื่อเลย ว่าจะแบบขนาดนี้ คือถ้าเป็นเราแบบบังเอิญเดินผ่านเราก็คงแบบโอ้เหรอแย่หน่อยเนาะ ผมไม่ลงทุนปีนให้ แต่เขาแบบใจดีมาก สรุปป้าเขาอายุ57แล้ว ก็จะเป็นลมแก่กว่าแม่ใจอีก แต่แข็งแรงมากเลย คนบ้าอะไรเดินเขาเป็นการออกกำลังกายอ่ะ <laughs> ขอบคุณ คุณป้าไม่ได้ทันได้ถามชื่อไม่ได้ทันได้แบบถ่ายรูปแต่เขาก็ไปก่อน ก็ขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตโดรน ค่ะอ้าว แงะ I'm okay. Okay. Yeah.